โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์เป็นโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบก ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อจยขนาด สองร้อย เตียง ปรับลดระดับ สอง คงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง สอดคล้องกับนโยบายด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และงบประมาณของกองทัพบก สายการบังคับบัญชาขึ้นตรงกับมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด และกองทัพภาคที่ หนึ่ง ตามลำดับ ขีดความสามารถทางการแพทย์ จัดเป็นโรงพยาบาลชุมชนทุติยภูมิระดับ เอฟ สอง ให้บริการด้านการรักษาพยาบาล สนับสนุนภารกิจด้านการแพทย์ เวชศาสตร์ทหาร ตามนโยบายของกรมแพทย์ทหารบก และกองทัพบก ขอบเขตการบริการทางการแพทย์ ครอบคลุมประชากรประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ราย ประกอบด้วยกำลังพลและครอบครัวในสังกัดมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด กองพลทหารราบที่ เก้า และหน่วยทหารที่มาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงประชาชนทั่วไปโดยรอบ ผู้เข้ารับบริการประมาณ ห้าร้อยสามสิบ รายต่อวัน โดยให้การรักษาตามสาขาของแพทย์ อัตราการจัดหมายเลข อจย แปด ขีด ห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลขนาด สองร้อย เตียง หมายเหตุ บรรจุเฉพาะโรงพยาบาลที่จำเป็น สถานภาพกำลังพลของหน่วยประกอบไปด้วย อัตราบรรจุจริงคิดเป็นร้อยละจากอัตราอนุมัติ นายทหารสัญญาบัตร เจ็ดสิบจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายทหารประทวน หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ พนักงานราชการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างชั่วคราว แปดสิบเอ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ พลทหาร แปดสิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเตรียมการรับตรวจ หน่วยได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องตามบันทึกผลการตรวจของชุดตรวจกิจการทั่วไป และรายงานการแก้ไขให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ จัดให้มีการประชุมเตรียมการรับตรวจ และแต่งตั้งผู้นำตรวจ พร้อมชี้แจงข้อมูลที่ต้องเตรียมให้รับตรวจตามอนุผนวก จัดผู้นำตรวจและเจ้าหน้าที่เข้ารับชมสาธิตการตรวจกิจการทั่วไปของกรมจเรทหารบก ณ รยี่สิบเก้าพรรษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้าร่วมรับฟังการแนะนำการตรวจจากชุดตรวจพลรเก้า ณ อาคารสุขใจ มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ผู้รับตรวจเตรียมความพร้อมทางเอกสารและสถานที่ เรื่องการประหยัดในกองทัพบก จัดทำแผนการปฏิบัติเรื่องมาตรการประหยัดพลังงาน แต่งตั้งคณะกรรมการลดการใช้พลังงานและเจ้าหน้าที่ จัดให้มีการอบรมชี้แจงเรื่องการประหยัดพลังงาน เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับกำลังพล จัดทำป้ายข้อความให้เปิดปิดตามเวลาที่กำหนด หน่วยมีการปรนนิบัติบำรุงยานพาหนะของหน่วยตามวงรอบเพื่อให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ดำเนินการตรวจสอบและเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หน่วยมีการกำกับดูแลการใช้น้ำ เปิดและปิดเป็นเวลา และตรวจหาการรั่วไหลของท่อประปาเป็นประจำ หน่วยดำเนินการจัดทำบัญชีควบคุมใช้โทรศัพท์ การใช้วัสดุเครื่องใช้สำนักงาน การนำกระดาษหน้าเดียว Reuse มาใช้ในการถ่ายเอกสารแจกจ่ายภายในหน่วย เรื่องการบริการกำลังพล การรักษาความปลอดภัย และการเลี้ยงดูทหาร การรับส่งหน้าที่ของผู้บังคับหน่วย ปฏิบัติตามระเบียบทบที่กำหนด การรักษายอดกำลังพล ดำเนินการจัดทำรายงานยอดกำลังพล กรสาม และการรายงานสถานภาพกำลังพล รายวัน การทดสอบความรู้ หน่วยมีกำลังพลที่ผ่านการทดสอบความรู้ผ่านระบบออนไลน์ อาร์ ที เอ มูค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งนาย หน่วยได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติรับราชการของกำลังพลประจำปีให้ครบถ้วน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับระบบ พี ดี เอ็กซ์ เจ้าหน้าที่สวัสดิการบันทึกข้อมูลลงในสมุดอหนึ่งให้กับกำลังพลภายในหน่วย และประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลสมัครสมาชิกใช้แอปพลิเคชันออมทรัพย์เพื่อดูข้อมูลสถานะเงินฝากของตนเอง หน่วยประชาสัมพันธ์และดำเนินการให้กำลังพลสมัครเข้าเป็นสมาชิกฌาปนกิจทบทุกนาย ซึ่งปัจจุบันในส่วนของการจ่ายค่าสงเคราะห์ศพฌาปนกิจทบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้จัดการศพโดยตรงให้กับทายาทผู้เสียชีวิต ขวัญ การแต่งตั้งยศ การเลื่อนยศ และการสวัสดิการ หน่วยดำเนินการขอเลื่อนยศให้กับกำลังพลที่รับราชการครบตามเกณฑ์ที่กำหนด และจัดทำข้อมูลการขอเลื่อนยศ หน่วยมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบของขวัญวันเกิด การเยี่ยมป่วย สวัสดิการงานศพ มอบเงินรางวัล มอบใบประกาศเกียรติคุณ ให้กับกำลังพลที่จบหลักสูตรทางทหารของกองทัพบก จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบเพื่อให้ทหารกองประจำการมีคุณวุฒิสูงขึ้นหนึ่งระดับก่อนปลดประจำการ จัดให้มีห้องตัดผมสำหรับบริการให้กับกำลังพล นายทหาร นายสิบ และพลทหาร ฟรี หน่วยมีร้านค้าสวัสดิการ สินค้าราคาถูกกว่าท้องตลาด จำหน่ายให้กับกำลังพล การตรวจสุขภาพประจำปี หน่วยได้เน้นย้ำให้กำลังพลเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี ณ แผนกตรวจสุขภาพประจำปี โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ครบทุกนาย อาคารเรือนโรง หน่วยดำเนินการจัดระเบียบอาคารสำนักงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามมาตรการ เจ็ดส โรงนอนทหารมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก มีการจัดตู้เตียงเครื่องแต่งกายให้เป็นระเบียบ มีสิ่งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับกำลังพล เช่น ห้องพักผ่อน สถานที่พักผ่อนหลังกองร้อย เครื่องซักผ้า ห้องรีดผ้า ห้องน้ำ ห้องสุขา สะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น จัดกำลังพลทำความสะอาดบ้านพักของกำลังพล จัดทำข้อมูลบ้านพักให้มีความถูกต้อง การกำจัดปลวก หน่วยดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจปลวก และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่กำจัดปลวกประจำสัปดาห์ การรักษาความปลอดภัยทางเอกสาร หน่วยได้ดำเนินการจัดทำตู้เก็บเอกสาร เพื่อจัดระเบียบแฟ้มเอกสารให้เรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยที่ตั้งหน่วย หน่วยได้จัดให้มีเวรรักษาความปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยของหน่วย การเลี้ยงดูทหาร และมีการตรวจเยี่ยมการรับประทานอาหารของทหารตามความเหมาะสม เจ้าหน้าที่สูติกรรมมีการตรวจโรคเป็นประจำทุก หก เดือน และให้ทหารกองประจำการมีการประเมินความพึงพอใจในรสชาติของอาหารและปริมาณของอาหารทุกวันผ่าน คิว อาร์ Code สถานที่ประกอบเลี้ยงและโรงเลี้ยงสะอาดถูกสุขอนามัย หน่วยนำเงินกำไรค่าประกอบเลี้ยงจัดเลี้ยงเพื่อบำรุงขวัญทหารด้วยจัดโต๊ะจีนให้กำลังพล เรื่องการส่งกำลังสปสองและสี่สายพลาธิการ การเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ ดำเนินการเบิกรับเครื่องแต่งกายนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน และเครื่องแต่งกายทหารกองประจำการ การเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ในระบบล็อกมิส เช่น วัสดุทำความสะอาด สปหลัก สปสำคัญ มีความถูกต้อง การควบคุมทางบัญชี จัดทำบัญชีควบคุมสิ่งอุปกรณ์ของหน่วย การรักษาความปลอดภัย หน่วยดำเนินการติดตั้งเครื่องมือดับเพลิง แผนการขนย้าย และใส่กุญแจ ตีตราคลัง การปรนนิบัติบำรุง และการซ่อมบำรุง มีการปรนนิบัติบำรุง และการซ่อมบำรุง สป เป็นประจำ เรื่องการส่งกำลัง สปห้า การควบคุมทางบัญชีตามระเบียบทบ และส่งคืนของหมุนเวียน หน่วยมีการส่งคืนหมุนเวียน สปห้า หลังจากจบการฝึก เรื่องอาวุธประจำกาย อาวุธประจำหน่วย และเครื่องควบคุมการยิง การเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ หน่วยได้ดำเนินการเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ อาวุธประจำกาย เรื่องยานพาหนะในและนอกอัตรา การเบิกรับสิ่งอุปกรณ์ ดำเนินการเบิกรับตามแผนแจกจ่ายของหน่วยเหนือ มีการเก็บรักษาสปของหน่วย เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยเป็นระเบียบ และง่ายต่อการควบคุมทางบัญชี การรักษาความปลอดภัย ติดตั้งเครื่องมือดับเพลิงบนยานพาหนะและอาคารสำนักงาน การซ่อมบำรุงยานพาหนะ ดำเนินการปรนนิบัติบำรุง และซ่อมบำรุงให้ยานพาหนะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ได้รับการรับรองคุณภาพบริการสถานพยาบาลจากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล เป็นระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการยกระดับบริการเข้าสู่ Smart Hospital เตรียมความพร้อมในทุกมิติ ตลอดจนการพัฒนานวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์ ส่งเสริมการรักษาให้เป็นไปตามมาตรฐานบริการสุขภาพ สอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกที่ว่า Smart Soldier Strong Army